หลายคนครับท่านผู้ชมครับที่ ไม่ประสบความสำเร็จทางด้านธุรกิจ ไม่ประสบความสำเร็จ ในเรื่องของความรัก ไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องสิ่งที่ตัวเองกำลังปรารถนา หรือแม้แต่ในเรื่องของสุขภาพ เขาก็เดินฉุดลั้งจาก โลกของวิญญาณกันมาแล้วผมไม่เห็นนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับในพลังงานต่างๆผมไม่เห็นครับท่านผู้ชมครับผมไม่เห็นแม้กระทั่งตัวของวิญญาณแต่ผมสามารถที่จะจับพลังงานของคนเหล่านั้นได้อาทิเช่นครับ มีนายทหารอยู่ท่านหนึ่ง นะฮะ เขาปวดหัว เขาปวดหัวเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องของธรรมชาติมาก กินพารามันก็หายครับท่านผู้ชมแต่ขณะเดียวกันเขาปวดหัวเฉพาะแค่ตอนช่วงเที่ยงถึงแค่บ่ายสามอย่าเพิ่งตกใจนะครับท่านผู้ชมครับนี่คือเป็นปรากฏการณ์ ที่ผมก็แปลกใจเหมือนกันว่าทำไมถึงเกิดขึ้นอย่างนี้ผมก็เลยบอกนายทหารชั้นสูงท่านนั้นว่าไปหาหมอครับ อย่ามาหาหมอดู เขาก็เลยไปหาหมอกลับมาอีกครั้งหนึ่งเขาบอกผมว่า เขาก็ยัง ปวดเหมือนเดิมและหมอที่เขาไปตรวจเช็คมานั่น เขาบอกเขาปกติ ผมก็ว่าถ้าอย่างนั้นมาจับพลังงานกัน หลังที่เราจับพลังงานแล้ว ผมถามนายทหารท่านนั้นว่า ท่านไปวิ่งที่ไหนมา และที่วิ่งเนี่ย มันก็คือผมจับพลังงานได้ก็คือพลังงานไม่ดีทางด้านลบของ เมนแห่งหนึ่ง ที่คนโบราณที่เรียกได้ว่าติดธรณีสาร สิ่งเหล่านี้ครับท่านผู้ชมครับผมต้องมีความรู้สำหรับในของครูบาอาจารย์โดยผนวกกับการจับพลังงาน เขาติดพลังพลังงานที่เรียกว่าติดธรณีสารติดอาถรรพ์ของวิญญาณตนหนึ่ง เขาไม่เชื่อผมฮะท่านผู้ชมเขาไม่เชื่อผมเลย นะฮะเขากลับประมาทผมด้วย ขณะเดียวกันท่านผู้ชมครับในวันรุ่งขึ้น เขาโทรมาหาผม เขาบอกผมว่า อาจารย์ครับ สิ่งที่ผมพูดไปเมื่อวานนี้ผมขอโทษเพราะผมสั่งลูกน้องให้ไปเช็ค กับสถานที่ที่เขาวิ่งและไปนั่งที่จุดจุดหนึ่ง จุดจุดนั้นครับท่านผู้ชมครับ คือสนามเด็กเล่นจริงๆก็เป็นสนามเด็กเล่นธรรมดาครับท่านผู้ชมครับแต่ ในอดีตการ คือ เมนเก่า อย่าว่าแต่ท่านผู้ชมหรือว่าแม้แต่ตัวของท่านนายพลคนนั้นเลยนะฮะท่านผู้ชมที่แปลกใจผมก็แปลกใจฮะท่านผู้ชมครับนะฮะเพราะว่าผมเองผมไม่ได้ไปในพื้นที่แห่งนั้นเลย แต่ผมสามารถที่จะตรวจพลังงานนะฮะ คนละมิติสถานที่กันเลย และเขาก็ติดจริงๆครับท่านผู้ชมครับสำหรับในติดธรณีสาร หลังจากนั้นท่านถามว่าแล้วจะให้ผมแก้ยังไง สามารถที่จะแก้ไข ก็ใช้ไพ่สืบวิญญาณของผม ก็บอกคุณอาท่านนั้นว่าการติดธรณีสารและการขอร้องของความทุกข์ต่างๆของวิญญาณตนนั้นนั่นก็หมายความว่าให้คุณอา ไป บริจาคโลงศพ หลังจากที่เขาทำตามคำแนะนำท่านผู้ชมครับ อย่าว่าแต่ คุณอาท่านนั้นเลยฮะผมก็แปลกใจ หลังจากที่มีการบริจาคโลงศพเสร็จแล้ว โรคสุขภาพนั้นหายครับท่านผู้ชมครับ ผมไม่อยากให้ท่าน ชวนเชื่อไปกับผมเพราะว่าผมก็แปลกใจสำหรับในพลังงานเหล่านั้นแต่นี่แค่เพียงแค่เคสเดียวครับท่านผู้ชมครับนะฮะไม่ใช่แค่เคสเดียว แต่มีอยู่หลายๆเคสมากที่ผมก็แปลกใจสำหรับในการจับพลังงาน และสามารถที่จะเอาพลังงานมืด กลับมาแปลเปลี่ยนมาเป็นพลังงานสีขาวและสามารถที่จะขับดัน ให้ท่านผู้ชม ไปสู่ความสำเร็จไปสู่ที่ความสมมาตรสมความปรารถนา